ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีพงษ์อนันต์คล้ายคลึงผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 5 และพันตำรวจเอกชาญชัยชาวเกษม รองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 5 สั่งการให้ด่านตรวจคนเข้าเมืองและตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดในเขตพื้นที่กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 5 ระดมกวาดล้างคนต่างด้าวผิดกฎหมายและอาชญากรรมอื่นเพื่อรองรับการประชุมสุดยอดอาเซียน 2562 โดยเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2562 ว่าที่พันตำรวจโทนวิภาสเทศแย้มสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเพื่อบูรณาการส่วนที่กำลังร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจท่องเที่ยว 1 กองกำกับการ 3 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 2 และเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรหล่มสักตรวจสอบตลาดผักพ่อขุนตำบลน้ำชุนและประชาสัมพันธ์สถานประกอบการเขตพื้นที่ตำบลหนองไข่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์จากการประชาสัมพันธ์และตรวจสอบไม่พบการกระทำความผิดใดๆต่อมาในเวลา 16 นาฬิกาของวันเดียวกันเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ส่วนที่กำลังร่วมกับกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์นำโดยพันตำรวจโทบริสุทธิ์อธิจิตสารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์และจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์นำโดยนางสาวกรกมลสุขสดนักวิชาการแรงงานชำนาญการและเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพุเตยเอ็กซเรย์พื้นที่ตำบลพุขามอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์กวาดล้างคนต่างด้าวที่ประกอบอาชีพต้องห้ามแย่งงานคนไทยทำโดยจับกุมนายโปลินซกคนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาอายุ 38 ปีข้อหาเป็นคนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้จากการตรวจสอบผู้ถูกจับมีใบอนุญาตทำงานได้รับอนุญาตให้ทำงานเป็นกรรมกรแต่กลับเปิดร้านขายของหน้าร้านเป็นของตนเองโดยไม่มีนายจ้างซึ่งเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยและเป็นอาชีพต้องห้ามสำหรับคนต่างด้าวนำตัวส่งพนักงานสอบสวนโรงพักผู้เตยอำเภอวิเชียรบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปทั้งนี้ว่าที่พันตำรวจโทนวิภาสเทศแย้มสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรจะต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพ.ศ. 2522 กฎหมายเกี่ยวกับการทำงานของคนต่างด้าวและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องซึ่งตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์จะดำเนินการเพิ่มมาตรการในการปิดล้อมตรวจค้นระดมกวาดล้างจับกุมคนต่างด้าวผิดกฎหมายนายจ้างที่ใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเจ้าบ้านที่รับคนต่างด้าวเข้าพักอาศัยและไม่แจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา 38 รวมถึงการเพิ่มความเข้มงวดไปยังสถานประกอบการที่มีการใช้แรงงานต่างด้าว โรงแรม แหล่งที่พักอาศัย เจ้าบ้านที่รับคนต่างด้าวเข้าพักอาศัย ตลอดจนเพิ่มการบูรณาการสนธิกำลังประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ให้มากขึ้น เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนไทยและนักท่องเที่ยว ทางตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์จึงฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชน ให้ช่วยเป็นศูนย์กลางในการแจ้งเบาะแสคนต่างด้าวที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมาย รวมถึงการแจ้งเบาะแสนายจ้างที่รับคนต่างด้าวเข้าทำงาน และเจ้าบ้านที่รับคนต่างด้าวเข้าพักอาศัย แล้วไม่แจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่หมายเลข call center 1178 เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการติดตามตรวจสอบต่อไป นายชมเชย ศรีบุตรารองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงานบริษัทอัครารีซอร์สเซจำกัดมหาชนเจ้าที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลท้ายดงและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกันส่งมอบบ้านให้กับผู้สูงอายุที่มีฐานะยากลำบากโดยดำเนินการปรับปรุงและปรับสภาพบ้านผู้สูงอายุให้แก่คุณยายตั้นเจริญขึ้นอายุ 88 ปีอยู่บ้านเลขที่ 285 หมู่ 13 บ้านวังกระดาษตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์สำหรับบ้านที่ปรับปรุงซ่อมแซมแล้วส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของหลังคาบ้านห้องน้ำและผนังบ้านหากหลังไหนงบไม่เพียงพอก็จะประสานไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลอบต.ช่วยจัดหางบประมาณสนับสนุนทำให้สามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จซึ่งสาเหตุที่บ้านพักไม่ได้รับการปรับปรุงเนื่องจากเจ้าของบ้านมีฐานะยากจนเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ขณะที่ลูกหลานเข้าไปทำงานต่างจังหวัดไม่มีเวลากลับมาดูแล บ้านวังชนาเหนือหมู่ที่ 12 ตำบลท้ายดง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงยอดเยี่ยมในปี 2556 ของจังหวัดเพชรบูรณ์ หลังจากนั้นทางหมู่บ้านได้นำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงมาต่อยอด ด้วยการส่งเสริมให้ชาวบ้านหันมาปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ เพื่อใช้ประกอบอาหารกินในครัวเรือน เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้อย่างดี ต่อจากนั้นกลุ่มแม่บ้านที่นี่ได้รวมตัวกันตั้งกลุ่มพริกแกงขึ้นมา เพื่อนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้ว เช่นข่าตะไคร้มะกรูดพริก มาผลิตทำพริกแกงเพื่อใช้กันเองในกลุ่มและจำหน่ายได้อีกทางหนึ่งทำให้ลดค่าใช้จ่ายและมีรายได้เข้ามาจุนเจือในครัวเรือน ไปติดตามการรายงานจากยุทธศรีทองสุขและเดชามารมาศทีมข่าวพลเมืองอาสาอำเภอวังโป่ง
วันนี้ได้มา เยี่ยมชมการทำพริกแกงหมู่ 12 บ้านวังชะนางเหนือตำบลท้ายดงนะครับ วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับวันนี้
บอกไปอะไรพริก
มีพริกหอม กระเทียมข่า ตะไคร้มะกรูด กะปิ จบ
พอจะบอกสูตรได้ไหมครับน้ำพริกแกงที่นี่ทำมันยังไงถึงได้อร่อยอะครับ
ที่ใส่เครื่องค่ะ
อ๋อ
ใส่ครบสูตรใส่ให้พอดี
แล้ว ใส่ใจถึงจะอร่อยใช่ไหมครับเวลาทำ
ใส่ใจด้วยค่ะ
ถึงจะอร่อยเนาะ
ยิ้มด้วยหั่น
อ๋อครับ
ถ้าไม่ยิ้มพริกแกงจะไม่อร่อย
ครับ วัตถุดิบที่เอามาทำน้ำพริกแกงนี้ได้มาจากไหนกันครับ
มาจากบ้านค่ะมาจากบ้านคนที่มาทำพริกแกงเนี่ยกลุ่มเนี่ย มาจากบ้านนางมานิดบ้านนางกันก็เป็นตะไคร้บ้านนางใหม่ก็เป็นมะกรูดบ้านนางแววกระเทียม บ้านนางคำนี่หอม บ้านยายไรนี่ซื้อกะปิมา ทำไม่เป็น
วัตถุดิบนี่ ที่ปลูกที่บ้านก็ได้คนละนิดละหน่อยแล้วเอามารวมกัน
มา
ทำนะครับ ครับตอนนี้ส่วนผสมก็เสร็จแล้วนะครับ ท่านประธานกลุ่มพริกกำลัง คนนะครับให้เข้ากันเนาะ
ตอนนี้ก็พร้อมที่จะปั่น
เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปเข้าเครื่องปั่นใช่ไหมครับ นี่ครับ หน้าตาส่วนผสมนะครับน้ำพริกแกงของหมู่ 12นะครับ สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะครับ ปลอดสารพิษไหมครับท่านประธาน
ปลอดสารพิษ มีสารอะไร
ตอนนี้เราทำพริกแกงเป็นรอบที่3แล้วนะครับซึ่งเป็นรอบสุดท้ายนะครับ นะครับเนื้อก็จะละเอียดขึ้นนะครับ จะสวยเหมือนคนทำไหมครับ
สวยค่ะ
ตอนนี้น้ำพริกแกงของกลุ่มแม่บ้านหมู่ 12 บ้านวังชะนางเหนือตำบลท้ายดงก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าทำเสร็จแล้วนี่เอาไปปรุงอาหารนี่จะอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลย
แซ่บบอ
แซ่บหลาย
แซ่บอีหลีเด้อ แซ่บอีหลีเด้อ
แซ่บอีหลีเด้อ
ไม่มีใครเหมือนใคร แต่ทุกคนมีคลาสได้เหมือนกัน ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid ชีวิตมีคลาส Smart ไปอีกขั้น
ถ้าต้องการกำจัดวัชพืชในไร่ข้าวโพดสองครั้งจะมีค่าอะไรบ้าง ก็มีค่ายาคุม ค่ายาฆ่า ค่าตัวลุงเขียว เพื่อนลุงเขียว ญาติลุงเขียว แล้วก็ค่าจ้าง ค่าข้าว ค่าน้ำ ค่าโน่น ค่านี่ ค่าละ โอ้ย อะไรกันนักกันหนา
กว่าจะได้ค่าหญ้าเนี่ย <laughs> โดนไปหลายค่าเลย ขอแนะนำ คลีโอโปร สารกำจัดวัชพืชในไร่ข้าวโพดยุคใหม่ ไม่ต้องคุม ไม่ต้องไล่ร่อง ไม่ต้องฉีดสองครั้ง กำจัดได้ทั้งใบแคบใบกว้าง คลีโอโปร สาดทับได้ ใช้ครั้งเดียว เจียไต๋ รับประกันคุณภาพ
เกิดอุบัติเหตุเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ นอกจากจะเกิดความเสียหายแล้ว ยังเสียเวลาอีกด้วย ไหนจะเคลียร์กับคู่กรณี ไหนจะเรียกประกัน ไหนจะแจ้งตำรวจ วุ่นวายไปหมด ข่าวดี ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นด้วย มีเคลม แอปพลิเคชันใหม่จากคปภ.ที่จะทำให้เราสามารถจัดการกับความวุ่นวาย หลังเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆ โดยสามารถดาวน์โหลดฟรีได้ทั้งระบบ iOS และ Android ใช้งานครั้งแรกให้สมัครลงทะเบียน และกรอกข้อมูลทุกอย่างให้ครบ เช่น ชื่อ รุ่นรถ ทะเบียนรถ และข้อมูลการประกันภัย หากเกิดอุบัติเหตุขึ้น ให้ใช้แอปพลิเคชัน ถ่ายภาพบรรยากาศบริเวณที่เกิดเหตุโดยรอบ ให้เห็นทั้งรถเราและรถคู่กรณี และถ่ายภาพความเสียหายที่เกิดจากอุบัติเหตุ เช่น รอยแตก รอยยุบ รอยถลอก หรือรอยบุบเป็นต้น แล้วระบบจะให้เราแลกกันสแกน QR Code เพื่ออัปเดตข้อมูลกับคู่กรณี ซึ่งระบบจะทำการแจ้งตำรวจและแจ้งบริษัทประกันภัยที่ลงทะเบียนไว้ ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ตำรวจและบริษัทประกันภัย สามารถย้ายรถไปจอดที่ไหล่ทาง เพื่อจะได้ไม่เป็นปัญหาการจราจร เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว แอปพลิเคชันมีเคลมจากคปภ.คลิกเดียว ฉับไว อุ่นใจประกันมาคปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ www.oic.or.th สายด่วนคปภ. 1186
ผมเลิกแล้วครับ ผมเลิกใช้สำเนาแล้วครับ
เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ ไทยแลนด์ยุค 4.0 นวัตกรรมต้องมุ่งไปสู่จุดหมาย บริการรวดเร็วทันใจทุกหน่วยงานจัดให้ได้เลยฟรีฟรี
ใช้บัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องถ่ายสำเนาสบายสบายเลิกใช้สำเนาดีกว่าไม่เสียเวลาสิ้นเปลืองวุ่นวาย
เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ ปรับตัวโลกดิจิทัลคนไทยไม่เดือดร้อนแบกสำเนามากมาย เพราะภาครัฐเขาหยุดใช้กระดาษเพื่อผลประโยชน์ของชาติ พี่น้องโอเคมะ ถือบัตรประชาชนหนึ่งใบทำธุรกรรมที่ไหนก็ได้ ติดต่อรวดเร็วว่องไวกับหน่วยงานรัฐที่เราเชื่อถือ หมดยุคนั่งถ่ายสำเนามันเชยมันเอาพอแล้วไม่มือ วันนี้ภาครัฐเลยรื้อระบบสำเนาให้มันหมดไป ปักหมุดโครงการนำร่องอยากให้พี่น้องหน้าตาสดใส บริการทุกไลฟ์สไตล์รัฐเขาจัดให้เต็มใจทันที ไม่ต้องนั่งรอเป็นวันเหมือนวันก่อนๆแล้วนะคุณพี่ ยกเลิกไปเลยก็ดีระบบสำเนาไม่เอามันเปลืองเลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ
โอ้ยเฒ่าจักก็เป็นจังไดดอกปีเนี่ย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็จักก็สิเป็นตาได้หมากได้ผลบ่โอ้ยเป็นจังไดน้อ
ก็นั่นแหล้วซุมื้อนี้อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาข้อยก็คิดยากอยู่นี่เฒ่า
แม่นติล่ะจักก็สิน้ำท่วมจักก็สิฝนแล้งจักก็สิโรคระบาดจักสิเฮ็ดจังไดระบาดตานี้
ดีบ่ดีนี่ข้อยว่าหิมะสิตกพร้อมเด้เฒ่า
นั่นเป็นจังซั่นตัวอีกอ่ะ
โอ้ยเฮ็ดนาปีนี้สิขาดทุนหรือได้กำไรน้อข้อยละคิดหนัก
ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะเราสามารถบริหารความเสี่ยงด้วยการทำประกันภัยข้าวนาปี ฟรี สำหรับเกษตรกรที่เป็นลูกค้าสินเชื่อธกส สำหรับเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ได้เป็นลูกค้าสินเชื่อธกสจ่ายเพียง 34 บาทต่อไร่ สำหรับเกษตรกรที่ต้องการความคุ้มครองเพิ่มเติม สามารถจ่ายเพิ่มตามระดับความเสี่ยงของพื้นที่ได้ ดังนี้ พื้นที่เสี่ยงต่ำจ่ายเพิ่ม 5 บาทต่อไร่ พื้นที่เสี่ยงปานกลาง จ่ายเพิ่ม 15 บาทต่อไร่ และพื้นที่เสี่ยงสูงจ่ายเพิ่ม 25 บาทต่อไร่ โดยคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากภัยน้ำท่วม หรือฝนตกหนัก ภัยแล้ง ฝนแล้ง หรือฝนทิ้งช่วง ลมพายุ หรือพายุไต้ฝุ่น ภัยอากาศหนาวหรือน้ำค้างแข็ง ลูกเห็บ ไฟไหม้ และภัยจากช้างป่า ความคุ้มครองพื้นฐาน 1,260 บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม 240 บาทต่อไร่ ในกรณีที่ความเสียหายเกิดจากศัตรูพืชหรือโรคระบาด ความคุ้มครองพื้นฐาน 630 บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม 120 บาทต่อไร่ เกษตรกรสามารถตรวจสอบเงื่อนไขความคุ้มครองและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของคปภ.หรือติดต่อสำนักงานคปภ.ใกล้บ้านนะครับ
โอ้ยมันมีจังซี่อยู่ติ
คันมีจังซี่มันก็หายห่วง
คปภ.คุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองเฮา
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ www.oic.or.th สายด่วนคปภ. 1186
ในเวลาต่อมา
เฒ่า หลังจากเคี่ยวข้าวแล้วนี่ข้อยว่าสิปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อหารายได้เสริมเจ้าว่าเป็นจังไดเฒ่าคือบ่
โอ้ยมันสิคือบ่เฒ่ามันสิได้ผลบ่มันสิมีน้ำมีท่าอยู่ใดมาโหดมันสิบ่ตายขาดทุนเบิดบ่
เออแม่นล่ะเนาะแต่ตอนที่เฮาปลูกข้าวนาปีนั่นเขาก็ยังมีประกันภัยข้าวนาปีอยู่นั่นเด้ข้าวโพดก็สิบ่มีคือกันติล่ะเฒ่า
เออแม่นอยู่เด้อล่ะเนาะมันสิมีอยู่บ่ฮะ
มีสิครับ กับประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ฟรี สำหรับเกษตรกรที่เป็นลูกค้าสินเชื่อธกส.
สำหรับเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ได้เป็นลูกค้าสินเชื่อธกสจ่ายเพียง 23 บาท 60 สตางค์ต่อไร่ สำหรับเกษตรกรที่ต้องการความคุ้มครองเพิ่มเติม สามารถจ่ายเพิ่มตามระดับความเสี่ยงของพื้นที่ได้ ดังนี้ พื้นที่เสี่ยงต่ำ 3 บาทต่อไร่ พื้นที่เสี่ยงปานกลาง 10 บาทต่อไร่ และพื้นที่เสี่ยงสูง 23 บาทต่อไร่ โดยคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากภัยน้ำท่วม หรือฝนตกหนัก ภัยแล้ง ฝนแล้ง หรือฝนทิ้งช่วง ลมพายุ หรือพายุไต้ฝุ่น ภัยอากาศหนาวหรือน้ำค้างแข็ง ลูกเห็บ ไฟไหม้ และภัยจากช้างป่า ความคุ้มครองพื้นฐาน 1,500 บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม 240 บาทต่อไร่ ในกรณีที่ความเสียหายเกิดจากศัตรูพืชหรือโรคระบาด ความคุ้มครองพื้นฐาน 750 บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม 120 บาทต่อไร่ เกษตรกรสามารถตรวจสอบเงื่อนไขความคุ้มครองและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของคปภหรือติดต่อสำนักงานคปภใกล้บ้านนะครับ
โอ้ย มันมีจังซี่อยู่ติ
คันมีจังซี่มันก็หายห่วง
คปภคุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองเฮา
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ www.oic.or.th สายด่วนคปภ1186